สวัสดีครับพอกับผมอีกแล้วนะครับร่อนมิตซูอีสานนะพี่น้องเนี่ยมื้อนี้พามาเบิ่งเจ้า XPANDER GT นะครับตัวน้ำมันของเฮานะพี่น้อง ราคา 912,000 บาทครับผม สีขาวเพิ่ม 10,000 เป็น 922,000 บาทนะครับมื้อนี้เฮาจัดชุดแต่งเต็มเลยนะครับรอบคันนะครับกระจังหน้า VIP นะพี่น้อง ตัวอักษรฝากระโปรงหน้า XPANDER นะครับกระจังหน้า VIP หรือกระจังหน้าเอาผาดนะครับเป็นโลโก้แดงแบบนี้นะครับ ชุดแต่งของไรเดอร์นะครับสปอร์ตไรเดอร์ M นะครับนี่มีไฟ LED ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกของรถนะครับ สีดำสีขาวตามตัวรถแล้วก็ตัดคลิปแดงแบบนี้ สวยงาม ไฟหน้าไฟ daylight เป็น LED ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มาส่วนล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ 17 ครับพี่น้อง นี่ขอบชายบันไดคางสีดำตัดแดงแบบนี้นะครับ ของไรเดอร์สวยงาม ตัวนี้ wrap ครึ่งท่อนนะครับ นี่ wrap สีดำให้พร้อมครึ่งท่อนลูกค้า ขอมาเป็นสี two-tone นี่จดทะเบียนให้เป็นขาวดำเลยนะครับ หลังคาดำเรียบร้อย ติดฟิล์มติดคิ้ว นี่นะครับ การ wrap มา wrap เง่าหอดสปอยเลอร์หลังขีบฉลามแบบนี้เลยนะครับพี่น้องสวยงาม ข้างหลังก็เป็นทอเลียมนะครับ ของสปอร์ตไรเดอร์เอ็มมีไฟตรงนี้นะครับ สวยงาม ผู้ใดอยากได้ประตูสายไฟฟ้าเพิ่มเติมนะครับ บอกเซลล์ได้เลยนะครับ ตัวนี้อาจจะมีกล้อง 360 องศาติดเพิ่มได้ หน้าจอจอหน้าจอกลางสามารถติดเพิ่มได้ อยู่ที่ลูกค้าชอบนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจมิตซูอีสานหรือมิตซูป้ายแดงโปรดีนะครับ ผมอยู่ 2 เพจนะครับ หรือสายตรงหาผมนะครับ 0959629929 เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมิตซูอีสานก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมอยู่ สวัสดีครับ